ใช้เกียร์ S3 นะครับตอนนี้ ช่วยเบรก ครับต่อไปจะถ่ายขาลงนะครับ ขา ลงก็จะใช้ จะต้องเบรกเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้เบรกเยอะเพราะเราจะใช้เกียร์ S นะครับ ก็คือปรับมาที่ตำแหน่ง S นะครับ ตอนนี้เกียร์อยู่ที่เกียร์ 4 ถ้าเราจะไม่ให้เบรกเยอะเราก็ต้องใส่เกียร์ต่ำครับ ก็คือเกียร์ ประมาณ S S2 S3 ครับอยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วแต่จังหวะนะครับ นี่คือขาลง ขาลงทางเดิมครับ เพราะเมื่อกี้คนพื้นที่ก็บอกว่าถ้าไปทาง นาน้อยมันอ้อม ถ้าเราจะไปจังหวัดน่านนะ
บอกว่าปิดคลิปไงขับตั้งใจขับดีๆอยากไปเข้าห้องน้ำเลย
แต่ถ้าเราไม่อยากเบรกเยอะเราก็ต้องตกมาเกียร์ S3 นะครับ ดึงมา S3 ก็คือเป็นเครื่องช่วยเบรก ตัวนี้ปล่อยคันเร่งนะครับ ให้เครื่องยนต์เบรก แล้วก็ไปที่ S3 ต้องคอยเบรกอย่าเบรกอยู่ตลอดนะครับ บรรยากาศการขับลงเขา ขุนสถาน จังหวัดน่าน โค้งเยอะมาก ตอนนี้ใช้ KS อยู่นะครับ S3 โค้งหักศอก
จะอ้วก บอกว่าขับดีๆนะโอ้ย
ติดหน้าผาเลยนะครับ ไม่กล้าขับเร็วความเร็วก็อยู่ประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขาลง
จะกินน้ำมันไหมเนี่ย ใส่อยู่นี่แหละ
เนี่ยถ้าเป็นแคดีมันต้องเหยียบเบรกเยอะครับ ทำให้ เบรกร้อนได้ เปลืองเบรกถ้าใช้เกียร์ D นะครับ เพราะมันจะไหล เนี่ยอันนี้ลองใส่เกียร์ D นะ เปลืองเบรกนะครับอันตรายรถที่มันตกเขาเยอะๆก็เพราะ ใช้เกียร์ D นะครับขับลงเขา นี่ครับผมต้องแตะเบรกตลอดเนี่ย มา S นะครับแล้วก็ ใช้เกียร์ต่ำ S3 S2 ช่วยเบรก ถ้าชันมากก็ S2 นี่ครับ Engine Brake บรรยากาศหน้าหนาวฝุ่นเยอะมากครับ ทางแคบนะครับรถสวนมาก็ต้องระวังนะครับ โอเคครับ ปิดคลิปขาลงมาตรงนี้นะครับ หมู่บ้าน เทคนิคการขับลงก็ประมาณนี้ โอเคครับ บรรยากาศการลงเขานะครับ ที่ดอยขุนสถานจังหวัดน่าน โค้งหักศอก ใช้เกียร์ S3 นะครับตอนนี้ ช่วยเบรก
ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook ครับเรียนรู้เรื่องช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ